ทำไมคู่นี้มีความพิเศษยังไง
แฟนคลับซื้อให้
จริงหรือเปล่า
จริง มีอีกหลายสรรพสิ่งที่มีเรื่องราวของแฟนคลับให้ฉัน แล้วนางก็ควักถุง
ควักถุง
ควักก็เป็นต่างหูชาแนล2คู่ นางซื้อมาฝาก อันนี้ได้มาล่าสุดเลยตอนวันเกิดฉันของมิวมิว
ฮะ นี่หลักแสนเหรอเธอแฟนคลับซื้อชุดวิวให้เธอหลักแสน
นี่ด้วย
จริงเหรอ
อันนี้ก็ Dior ค่ะ เขาเป็นแฟนคลับเขาอะซื้อซีด
อ๋อ
BC ให้นี่นั่ง น้องถูกใช้ไปแล้วทุกที่เที่ยวกลางคืนก็พาไป
อ๋อ
แล้วก็เห็นโต๊ะข้างๆ ว่างใต้โต๊ะ
เออเออเออ
ฉันก็อ่ะฝากวางกระเป๋าหน่อยสักพักกระเป๋าหายกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
เออ กิด
เปล่า ขวดโซดาเธอ
เออ
กองทับกระเป๋าฉันอยู่ กระโปรงน่าจะมี8น่าจะจำไม่ผิด
อืม ฮะ80,000
เออ
กระโปรง80,000อะ นี่ยัง
รักชูใช่ไหม
80,000ไม่พอกูต้องหาเสื้อมาใส่กับมันอีกอะนึกออกปะ